สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะ มา ตอนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเมษานะคะ ทุกคนคิดถึงกันไหมคะคิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหม ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาทำคลิป ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการที่จะได้กลับมาอัปเดตต่างๆนะคะ ว่าชีวิตตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง เอาล่ะ ตอนนี้นะคะที่เมษาอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 7 โมงนะคะตลกอ่ะมันเพิ่งตื่นนะทุกคนมันตลกอ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเมษาก็อยู่ที่ ขอนแก่นค่ะทุกคน เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวข้างห้องด่า งั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อดีกว่าว่าเมษามาทำอะไรที่ขอนแก่นแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปดึงสติก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวเสร็จสรรพให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเมษากลับมาแล้วค่ะหลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็จะมาลุคแบบว่า เบาๆใสๆนะคะ ก็ที่กลับมารอบนี้นะคะ ที่มาถ่ายคลิปวันนี้นะคะ เมษาก็จะมาทำคลิปฝึกงานวันแรกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมษาก็อยู่ปี 4 แล้วนะคะ เทอม 2 ก็ต้อง ฝึกงานนะคะ ซึ่งเมษาก็เลือกที่จะมาฝึกที่ขอนแก่นนะคะ บริษัท KTV ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เมษาเลยนะคะ ว่าฝึกงานวันแรกเราจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะคะ แล้วก็วันต่อๆไปจะเป็นยังไง หรือว่าเราจะได้ทำอะไรบ้าง หน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวว่าไปเลยนะคะ
A few moments later.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ร้านกาแฟนะคะ อยู่ที่หน้าออฟฟิศของเราเองชื่อร้านว่าพีซนะคะ
ไกลมาก วันนี้นะคะ กาแฟของเรา
อ้าวคุณนึกว่า กู
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนะคะ ที่ อยู่มอเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราเรียนคนละเอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวสักพักเราจะเข้าออฟฟิศกันนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากไม่รู้จะทำอะไรค่ะวันนี้
อันนี้ลุคอะไรครับ
วันนี้มาในลุคเก๋ๆชิคๆจิ๋วจี๊ดจ้า
เก๋ๆคิดว่าวันนี้จะได้ทำอะไร
เป็นแบบ วันนี้ก็น่าจะได้ แบบทีมงานสวยๆนี่สาวออฟฟิศหนึ่งนะ
อ่า อ๋อต้องพิมพ์แบบนี้เหรอ อ๋อทำไมต้องไปเดินอยู่แบบนี้เนาะเออเออ
มึงกูแต่งไงวะ
นี่นะคะร้านกาแฟที่เราแวะเมื่อกี้ แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวนี่ค่ะออฟฟิศเราก็อยู่ตรงนี้ เราเข้ามาในออฟฟิศของเราแล้วนะคะ
Gave it all for what? Just shut up. You and him would've never learned to make it work. Yeah, gotta get out. Gotta get out and get hurt. To get up, feel like shit until it stops. It's enough. Oh, I gotta get out. Gotta get out and get hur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 t.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่6 โมงแล้วนะคะจริงๆเรา
สวัสดีค่ะ
เลิกงาน6 โมงนะคะแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
ติดต่อสถานที่ที่จะไปถ่าย
สวัสดีค่ะชื่อร้าน
You're not gonna miss him, no. After a month or two, talking to
ฝั่งนี้ทำอะไรกันเอ่ย
trying to talk to a wall, but I'm gonna talk to you when he's gone. Feels like you're gonna lose when you win.
ดูคนไม่มีการไม่มีงาน
จะบอกว่าทำงานเสร็จหมดแล้วเราเก่งมาก
เราทำในธีมเป็นแบบ เอ้ยร้านชานมที่
อันนี้ไม่มีงาน
ใช่ค่ะตอนนี้ว่างแล้วเพราะว่าเก่ง
เด่นในจังหวัดขอนแก่นเลยแล้วก็เป็นร้านชานมที่แบบเอ้ย
เดี๋ยวจะพาไปชมผู้ชายออฟฟิศเรานะคะทุกคนว่าปังแค่ไหน นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่คือกำลังใจของคนฝึกงานเห็นปะ เห็นปะ พี่กังทำอะไรอ่ะ
เอานี่ฝึกงาน
ดูอ๋อดูใครอยู่อ่ะ
ไม่ลุกมาขึ้นเพจเฉย
อ๋อโอเค
คุยงานคุยงานคุยงาน
5 4 3 2 1โอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมาปิดคลิปกันแล้วนะคะใช่เฮ้ยจริงอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
เหมือนอยู่ห้องสตูเลยอะ เป็นแต่ว่านี่เป็นสตูเนื้อนะคะ
ออฟฟิศตอนกลางคืนของเรานะคะวันนี้ก็จะมาปิดคลิปแล้วนะคะสำหรับ
แค่
การอะไรนะ
ฝึกงาน
ฝึกงานวันแรกนะคะอันนี้เป็นเพื่อนสาวใหม่ของเรานะคะชื่ออะไรคะ
ที่ไหนคะ
ชื่อโด
ฮะ
ชื่อ นัด
ชื่อโดโด
ชื่อโดโดค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
เป็นไงบ้างคะฝึกงานไม่ใช่วันแรกจริงๆโดโดมาก่อนแต่ว่า
ใช่
ถือว่าเจอกันวันแรกเป็นไงบ้างดีกว่า
อืม ใช่อันนี้บอสนะ
เจอกันวันแรกเป็นไง อุ้ยอันนี้บอสของเรานะคะ
อ้าว
ดีหรอ
สนุกมากกับสามคนนี้ก็คือ
ไม่ได้ยินเหรอ
ใช่
ปังมากโดยเฉพาะเมษาก็คือ
นี่แน่
เฮ้ยคิมิโนโตะ
นาย คิมิโนโตะแต่
กินเราตัวอีกแล้ว
คิมิโนโตะ
ชอบจีบมากโดนจีบตั้งแต่เช้าแล้วงง
โรจีตั้งแต่เช้าดูชอบเนี่ย
เออ เมษาอยู่หอกับใคร
อยู่หอกับใครโสดไหม
มีแฟนหรือยัง โสดไหม
โสดไหม
จะเป็นเบี้ยแล้วแล้วโสด
โอเค อ่ะ
อ่ะเป็นไง
ส่งปิดคลิปดีมากดีมากน่ารักน่ารัก
จ้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เฮ้ยหน้าตาไม่ดีเลย
อุ้ยน่ารัก
ได้ทำอะไรบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้ก็ได้นอน
เฮ้ยจริงจัง
นะคะก็มีคนนอนอยู่หน้าห้องบอ
เรามีคลิปด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
สนะคะ
นะคะมีคลิปใช่ไหมคะ
มีคนอยู่หน้าห้องบอสทางที่บอส
จริงเหรอเดี๋ยวแนบคลิปค่ะปิ้ง
ฝึกงานวันแรกอันนี้เมษานอน และ CEO อยู่ข้างใน เมษานอน
ไม่
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ก็ได้เขียนข่าวสองข่าววันนี้ก็ได้เขียนข่าวสองข่าวนะคะแบบว่าจิบจิบชิลๆพี่ๆใจดีมากเลยเราชอบเพื่อนๆร่วมงานก็น่ารักบรรยากาศก็ดีๆค่ะ
พูดดังๆเออ อืม ใช่นะคะวันนี้เมษาก็ได้ทำอะไรบ้างได้ทำข่าวเขียน คิดข่าวสองข่าวตอนเช้าแล้วก็เฮ้ยตอนเช้าเรามาถึงเราก็แบบว่ามีการละลายพฤติกรรมนิดหน่อยแบบทำความรู้จักชื่อกันเอ่ย
บอก เล่นแท็บๆนะคะ
แล้วก็ตอนบ่ายเราก็มานั่ง
อืม ใช่
หา location ในการที่จะถ่ายรายการแล้วก็
อืม อืม
ทำสคริปต์กันนะคะโอ๊ยพูดไม่ชัดตลกจัง
อืมใช่ อืมจริงๆงานเราเหลือนะคะเราไม่อยากทำให้เสร็จวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำค่ะ
ใช
ล้อเล่นค่ะ
่
<laughs> เฮ้ยมีคนมาเข้า vlog ด้วยนะคะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตะเล็กตะน้อยขึ้นมาเลย โอเค วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับรีวิวฝึกงานวันแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้แบบว่าเผื่อจะมีคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ bye bye
บ๊ายบายค่ะ
bye bye หน่อยค่ะทุกเพื่อนๆ เย้ เย
มาบ๊ายบายค่ะ
้
มาที่ว่าแน่
ยัง
ก็แย่ล่ะ
แพ้ล่ะ
เพราะว่า
ขอลาไปก่อนค่ะ
เย้
ไม่ทันมุก
เป็นแบบว่ามุกเก่าค่ะ
ปิดได้แล้ว ห่วย
อ้าว